เมื่อพูดถึงเกม Chaos Zero Nightmare https://chaoszeronightmare.onsto.com/n มีหลายสถานที่สำคัญที่ผู้เล่นไม่ควรพลาดแต่วันนี้เราจะพาไปสำรวจเมือง Ark City ที่เป็นศูนย์กลางของกิจกรรมต่างๆ ในเกมนี้ ซึ่งเมือง Ark City มีหลายสถานที่ที่ช่วยให้ผู้เล่นเพิ่มพลังและพัฒนาเมืองได้อย่างเต็มรูปแบบ สถานที่และกิจกรรมใน Ark City Policy Office สำนักงานนโยบายเป็นสถานที่ที่ช่วยให้ผู้เล่นเลือกโปรเจกต์และอนุมัตินโยบายที่เหมาะสม ซึ่งจะมีผลต่อสถานะเมืองและความแข็งแกร่งของเมืองนโยบายที่ถูกต้องจะช่วยเพิ่มค่าสถานะหลักของเมือง และเมื่อมีนโยบายใหม่ทุก 3 ชั่วโมงผู้เล่นจึงต้องเลือกอนุมัติให้เหมาะสมเพื่อพัฒนาเมือง Ark City ได้อย่างเต็มที่ Starshine Diner ร้านอาหารที่มี buff พิเศษสำหรับการทำ Chaos Manifestation Runs ผู้เล่นสามารถสั่งอาหารเพื่อรับ buff พิเศษแต่ละครั้งแต่การสั่งจานใหม่จะเขียนทับ buff เดิม ดังนั้นการเลือกเมนูต้องวางแผนให้สอดคล้องกับการต่อสู้ Garden Cafe ที่นี่ผู้เล่นสามารถสั่งเครื่องดื่มได้วันละหนึ่งครั้งเพื่อรับไอเทม Eternity Powder ซึ่งใช้ฟื้นฟูอีเตอร์ต่อการใช้งานและสามารถสะสมได้สูงสุด 4 ชิ้นนอกจากนี้ยังมีแมว 4 ตัวที่ช่วยเพิ่มสีสันให้เมืองไม่น่าเบื่อ Epione Center ศูนย์ Epione Center เป็นสถานที่ดูแลตัวละครที่ประสบปัญหา Mental Breakdown หลังจากการต่อสู้ผู้เล่นสามารถใช้ Counseling ด้วย Communication Pass เพื่อบำบัดและรักษาข้อมูลการเล่นจาก Chaos Run และได้รับรางวัลจาก Counseling Record ของตัวละครบางตัว นอกจากนี้ยังมีตัวเลือก Delete Memories ซึ่งจะลบความทรงจำและคลายความเครียดของตัวละคร แต่จะส่งผลให้ข้อมูลการเล่นจาก Chaos Run ถูกลบไปด้วย Research Facility ที่นี่ผู้เล่นสามารถใช้ Research Node เพื่อปลดล็อกและอัปเกรด Nodes ต่างๆ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพกลไกใน Ark City เช่นการเพิ่มจำนวนสูงสุดของนโยบายที่สามารถอนุมัติได้การอัปเกรด node ที่เหมาะสมจะช่วยให้เมืองมีความสามารถสูงขึ้น และรองรับกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น Nono's Shop ร้านของน่าเลือกที่มีไอเทมสำคัญผู้เล่นสามารถใช้ Policy Points จาก Policy Office เพื่อซื้อ Research Note สำหรับอัปเกรด Nodes หรือ Special Policy Reports ที่ช่วยให้การอนุมัตินโยบายมอบรางวัลที่ดีกว่าเดิม Spend Time with Characters ผู้เล่นสามารถใช้ Communication Pass เพื่อเยี่ยมตัวละครตามสถานที่ต่างๆ เช่น Main Street Vacation Spot Academy และ Administrative District เพื่อสร้างความสัมพันธ์และเพิ่ม Affinity การสร้างสัมพันธ์นี้มีผลต่อการต่อสู้และกิจกรรมในเกม ผู้เล่นควรจำไว้ว่า Communication Pass ยังใช้สำหรับทำ Counseling ให้ตัวละครที่มีปัญหาจิตใจลึกได้เช่นกัน เมื่อพูดถึงการพัฒนาเกม Chaos Zero Nightmare มันเป็นงานของคิม HYUNGSEOK ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Super Creative ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Smilegate ทางคิม HYUNGSEOK เคยสร้าง Epic Seven เกม RPG มือถือชื่อดังระดับโลก ซึ่งเกมนี้มีรูปแบบการเล่นใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีการผลิต 2D จาก Epic Seven กับแนวเกม Roguelike ที่มีจุดเด่นคือการตะลุยดันเจียนแบบสุ่มและมีระบบตัวละครตายถาวร เกม Chaos Zero Nightmare มีกิจกรรมและสถานที่ที่น่าสนใจมากมาย แต่วันนี้เราได้พาไปสำรวจเมือง Ark City ที่เป็นศูนย์กลางของกิจกรรมและการพัฒนาเมืองนอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมและผู้พัฒนาเกมที่น่าสนใจอีกมากมาย ถ้าผู้เล่นมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมหรือสถานที่ในเกมนี้ช่วยแชร์ความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะ